เจ็ดเคล็ดลับเร่งพลังความสำเร็จในตัวคุณ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยเร่งพลังความสำเร็จในตัวคุณ เพื่อนำศักยภาพในตัวคุณมาสร้างความสำเร็จให้ได้เร็วขึ้น กับเจ็ดเคล็ดลับดังนี้ ข้อหนึ่ง ออกกำลังกาย ยี่สิบ นาทีต่อวัน ผมแนะนำให้คุณออกกำลังกายช่วงเช้าดีที่สุด คุณจะยืดเส้นยืดสาย หรือคาร์ดิโอก็ได้แบบที่คุณชอบ เพื่อให้ร่างกายเกิดการตื่นตัว เลือดสูบฉีด ปอดทำงานได้ดีขึ้น มีงานวิจัยบ่งชี้ว่า คนที่ออกกำลังกายในตอนเช้า ยี่สิบ นาทีขึ้นไป จะส่งผลให้ร่างกายของเรามีพลังงานต่อเนื่องไปอีก สิบสอง ชั่วโมง ข้อควรระวัง ไม่ควรออกกำลังกายหักโหมจนเกินไป เพราะจะทำให้ร่างกายล้าแทน และเกิดการบาดเจ็บได้ในที่สุด ควรออกกำลังกายแต่พอดี เอาแค่พอสดชื่น เหงื่อออก ทำให้ร่างกายตื่นตัวพอครับ กิจกรรมนี้จะช่วยให้คุณเรื่องสมดุลชีวิตด้านสุขภาพ ข้อสอง จับดี ผมอยากให้คุณฝึกการจับดี แน่นอน เรื่องร้าย เรื่องดี เราพบเจออยู่ทุกวัน แต่คุณเลือกได้ว่า คุณจะหาข้อดีจากเหตุการณ์ที่จะเจอได้อย่างไร ผมเรียกว่าการจับดี ถ้าคุณมันจับดีทุกเรื่องกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า เจ้านาย ลูกน้อง ลูกค้า แฟน คนรู้จัก คนไม่รู้จัก กับทุกคนทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พลังการจับดีจะส่งผลให้คุณพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ กิจกรรมนี้จะช่วยคุณในเรื่องสมดุลชีวิตด้านสัมพันธภาพ อย่าลืมฝึกจับดีกันนะครับ ข้อสาม ทำสิ่งสำคัญก่อน ทำสิ่งสำคัญก่อน ผมกำลังหมายถึงพลังแห่งการโฟกัส ตัดสิ่งรบกวนออกไปให้หมด แล้วลงมือทำสิ่งที่สำคัญให้เสร็จก่อนเป็นอันดับแรก ฝรั่งจะเรียกช่วงเวลานี้ว่า เวลาการทำงานส่งประสิทธิภาพ เมื่อไหร่ที่คุณฝึกทำกิจกรรมนี้บ่อยๆ คุณจะกลายเป็นคนมีพลังแห่งการโฟกัส และไม่หยุดโฟกัสเหมือนที่แล้วมา กิจกรรมนี้จะช่วยคุณในเรื่องสมดุลชีวิตด้านการงาน ข้อสี่ จ่ายให้ตัวเองก่อน จ่ายให้ตัวเองก่อน หมายถึง เมื่อไรก็ตามที่คุณได้รับเงิน คุณแบ่งจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเอาไว้ลงทุนให้เงิน เติบโตงอกเงยมากยิ่งขึ้นในอนาคต เป็นการปลูกฝังนิสัยการจ่ายให้ตัวเองก่อน อย่าเรียนรู้การทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว จงเรียนรู้ให้เงินทำงานให้คุณด้วย จำไว้ว่า คุณทำงานหนัก คุณยิ่งเหนื่อย เงินทำงานหนัก คุณยิ่งรวย กิจกรรมนี้จะช่วยคุณในเรื่องสมดุลชีวิตด้านการเงิน ข้อห้า นั่งสมาธิ ยี่สิบ นาที การนั่งสมาธิเป็นการเชื่อมในสิ่งที่คุณเชื่อ คุณศรัทธา พลังมหาศาลที่อยู่ในตัวคุณ จะเป็นเครื่องรับสัญญาณจักรวาลที่ยอดเยี่ยมที่สุด จักรวาลจะส่งพลังงานดีๆ พลังแห่งความโชคดีมาให้คุณ หน้าที่ของคุณคือ หลับตา นั่งสมาธิ มีสติกับลมหายใจเข้าออก อยู่กับปัจจุบันง่ายๆ เพียงวันละ ยี่สิบ นาที ชั่วโมงทองในการนั่งสมาธิคือ เวลาตีสี่ถึงตีห้า และก่อนเข้านอน กิจกรรมนี้จะช่วยคุณในเรื่องสมดุลชีวิตด้านจิตใจ ข้อหก สนับสนุนผู้อื่น จงใช้ศักยภาพของคุณ ความสามารถของคุณ ความเชี่ยวชาญของคุณ ทรัพยากรของคุณ สนับสนุนผู้อื่น กรณีที่คุณสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ แต่ถ้าคุณคิดว่า ฉันไม่มีอะไรเลย ฉันยังไม่ประสบความสำเร็จ ฉันยังไม่รวย ฉันจะสนับสนุนผู้อื่นได้ยังไง ง่ายๆครับ ให้คุณเริ่มจากส่งรอยยิ้มให้ผู้อื่นก่อน พูดให้กำลังใจผู้อื่น พูดชมผู้อื่น ช่วยงานผู้อื่นด้วยใจ สนับสนุนผู้อื่นให้มีพลัง มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แบบนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้อื่น เมื่อคุณส่งพลังความดีออกไป ท้ายสุดคุณจะได้รับสิ่งดีๆนั้นกลับมาเช่นกัน กิจกรรมนี้จะช่วยคุณในเรื่องสมดุลชีวิตด้านภารกิจ ข้อเจ็ด ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ยกมือขึ้นทาบอก ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น สัมผัสเสียงที่ดังก้องในใจ หัวใจกำลังบอกคุณว่า สิ่งที่ใช่คืออะไร สิ่งสำคัญคืออะไร คุณควรตัดสินใจกับเรื่องนี้อย่างไร ที่ผ่านมาคุณฟังเสียงคนอื่นมาเยอะแล้ว แต่ชีวิตคุณก็ยังไม่ไปถึงไหน จนได้มาฟังบทความบทนี้ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมที่ผ่านมา คุณไปเข้าสัมมนาก็แล้ว ทำอะไรก็แล้ว แต่ชีวิตก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหนี้สิน เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะคุณไม่เคยฟังเสียงหัวใจของตัวเอง คนอื่นอาจจะหลอกคุณได้ แต่คำตอบจากหัวใจไม่เคยหลอกคุณ ดังนั้นจงฟังเสียงจากหัวใจตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วคุณจะค้นพบคุณค่าในชีวิตที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดพอดแคสต์การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ